ดีโอต่อ ฮัลโหล ไหนไปดูดิ
เบิ้งหอยนะเบิ้งหอยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปใต้น้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูหอยดูหอย ดูหอยดูหอย
ตายแล้วเมียไม่ได้ลงน้ำมึงจะเห็นไหมหอยอะ
เบิ่ง
เอาเอาไปนะ จับจับไปกระดาษ เห็นบ่เห็นบ่
เห็น เอาเอาเอาเดี๋ยว
ยืมยืมตาดำ
มึงลงมึงลงกูดิ
ยืมยืมตาดำ
บายบายบาย
มาเองเองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอยืมตาดำก่อน ชอบฝาแดดดิเลยชอบ ฝาแดดดิ ฝาแดด เอา เอา เอาไหม
เต็มบ่
ยัง
เค็ม
เอาวางไว้สักก่อน ยังให้มันรู้ติละผูกใส่ส่งดูของไว้เดียว
บ้า
เอาอีหลี มีความรู้สึกยังไงครับ จากอีสานมานาน
สัมภาษณ์สัมภาษณ์แม่ค้าไส้กรอกแล้ว
สภาพแม่ค้าไส้กรอกก่อน
แม่ค้าไส้กรอก
แม่ค้าไส้กรอก
อันโน้นอันโน้นพนักงานขับรถแอปป้า
พนักงานขับรถอ่า
แอปป้าแอปป้า
ไอ้ไอ้ที่มึงใส่อยู่นี่ราคาพันแปดนะครับ
อันนี้พนักงานขับรถเอส แอล
มึงกรุณาถนอมให้กูด้วยนะครับ
สัมภาษณ์สัมภาษณ์
สัมภาษณ์สัมภาษณ์ โอ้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  ก็มันกันน้ำได้นะครับทุกคน พื้นทะเลสวยมาก มีแต่ขี้ทราย
เออ ตายละเอียดเลยนะ
จริงๆนะผมไม่อยากจะพูด
ครับคุณพูดได้เลยครับคุณ
พูดไม่ได้เห็นไหม ว่าผมพูดไม่ได้มันเค็ม
ครับคุณพูดได้เลยครับ จริงๆที่บ้านผมไม่ได้ใช้แบบนี้นะครับ เพราะว่า เดี๋ยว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  โอ้จับหอยครับโครงการนี้คือโครงการจับหอยครับ
นี่ก็หอย
จับหอยนะครับ
เนี่ยหอย
หอย
อยู่อยู่ในกระเป๋ามันปะ
อยู่ในกระเป๋าสิครับ กูท่านเอาขาเชี้ยกันอยู่
กูจะบอกงุ้มได้อีก
ได้สองตัว
ได้สองตัวอยู่ไหน
ได้ไปงาน
อยู่ไหน
หอยแกงว่า
น้ำมึง
จับจับ
มึงหายังไงวะ เคลียร์อยู่มาถือ โครงการในครั้งนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่มา มาตุ้มมาโฮมกัน มาตุ้มมาโฮมกันเกเกอไผ่ครับเกอไผ่เกอไผ่กำลังลอยออกมาครับ เกอไผ่อิงอยู่ที่ขาครับ เกอปักดักเหรอครับ เกอผมอยู่นี่นะครับเกอผม
หน้ามันขึ้น
อยู่ตั้งไกลบ่ครับ ดูจำนวนประชากรนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ เราอยู่ที่ไหน ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ระยองระยอง
ระยองนี้ Memory Record นะครับ ปิดการแสดง เดี๋ยวเราดูภาพใต้น้ำกันนะครับ ภาพใต้น้ำสวยๆนะครับ ดักมาดิดัก เอากากมาดิ เรคคอร์ดอยู่ โอ้บักฮามึงหมกเกี้ยงดิเนาะดัก ไอ้แก้วไปใส่ปะ ปะ ฮ่า
เอาไอ้ดินไม่ ไล่นี่เลยเนาะ
มันเลิกเอาเนี่ยจะมาเก็บ อันนั้นมันเจ็บตา โอ้เจ็บอันนี้มันเจ็บ เขาก็ตกอยู่นี่เนี่ยเขายิงอยู่นี่เลยเนี่ยเขา เดี๋ยวเปิดเว็บให้เบิ่ง ฮะ
ไอ้ยิงเขาก็มีน้องยิง
ใช่ไหม
ใช่
มึงเบิ่งเลนส์กล้องกูดิใช่ไหมสามร้อยหกสิบองศา ว้าว้า อายะ อายะ ฮะ ไม่ยัง คือ อายะ ซูม ซูม ชอเขาอีกละเกิดมึงได้ชอ มึงเห็นว่าเขาเปิดรถกระบะเรานะ อุ้ย ผูกเสียกไว้นะ เอาผูกเสียกไว้ โอ้เสียกเสียเนี่ย อ้าวผูกไว้ล่ามไปสุดเนาะ ฮัลโหลฮัลโหล เอง ไปติดต่อมาดูอีก มาทำการเสนอ เสนอ